มาเที่ยวจังหวัดยโสธรนะครับ ลานพญาแถนพญาคันคากสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธรนะครับ สวนหย่อม เดี๋ยวเราเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราแวะกันที่ลานพญาแถน จังหวัดยโสธรนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเช็คอิน ที่สวยงามร่มรื่นของจังหวัดยโสธรครับ บึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ จุดเช็คอินของจังหวัดยโสธรนะครับ ไปที่กลับบ้าน มาส่งนักศึกษานะครับ ไปทางเรา อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เรา มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อันนี้เป็นลานพญาแถน นู่นครับพญาแถน เป็นพญานาคนะครับ ส่วนที่เราผ่านมานั่นก็คือพญาคันคากนะครับ ที่เห็นด้านหลังก็คือพญาแถนนะครับ พญาแถนเดี๋ยวดูกล้องหน้าครับ พญาแถนนะครับ